ทองนายแก้ว ก่อนอื่นพ่อก็ก็จมเชยลูก ที่นายทองและนายแก้วได้มา บอกว่ามีความคิดที่มันขัดแย้งกัน แค่นี้คนเราเมื่อเกิดความขัดแย้งลูกเราต้องงอข้อยุติให้ได้ เรื่องปัญหานี่มันมีอยู่ตัวไปลูกอยู่คนเดียวก็มีปัญหาลูกนะครับครับ อยู่คนเดียวก็มีปัญหาอย่างนั้นนั่นแหละลูกปัญหาว่าเราใส่เสื้อตัวไหน ไอ้กินอาหารกินข้าวกับไอ้ไร นั่นคือปัญหาแต่เราว่าข้อยุติได้ ในระดับครอบครัวก็มีปัญหาสามีภรรยาลูกเต้าพ่อแม่แต่เราว่าข้อยุติกันได้ใช่ไหมลูก ครับครับทุกอาจารย์เออ ในระดับประเทศชาติก็เขามีปัญหา แต่เขาก็หาข้อยุติกันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหานี่ลูกพ่อจึงข้อชี้แนะว่า สิ่งที่ทุกข์ในโลกนี้มันมีสองลักษณะลูกนะหนึ่งคือความทุกข์ใจ สองคือความถูกต้อง ครนี้มนุษย์มักจะเอาความทุกข์ใจนี่ลูกไปบังความถูกต้องเด้อ กับปัญหามันเกิดเพราะมันยังไม่ได้ถูกต้อง นายทองเข้าใจนะลูกนะมนุษย์เรานี่อยากทำตามความทุกข์ใจเพีย แต่มันมีกฎระเบียบมีวัฒนธรรมมีกฎหมายมีธรรมะนั่นคือสิ่งต้อง ถ้าเราแยกสิ่งนี้ออกเลยปัญหามันไม่เกิดลูก เข้าใจไหมลูกครับครับอาจารย์ครับก่อนอื่นผมใครจะก็กราบนมัสการอาจารย์ก่อนแล้วครับนะ ที่ท่านอาจารย์บอกว่าความทุกข์ใจและความทุกข์ตองสิ่งนี้เราต้องมองให้เห็นชัดเจนว่าอะไรทุกข์ใจอะไรทุกข์ตองนั่นแหละลูก เอออาจารย์ครับผมจะก็ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่ง พระอาจารย์ได้ปีนิจพิจารณาครับว่าไอ้คำว่าทุกข์ใจตามความรู้สึกผมคือไอ้ใดแรงของเราอาจารย์ คนอื่นที่ปัดพื้นเราไม่เกี่ยว คือเราได้แรงออกนั้น เอาแล้วเอาแล้วนั่นก็เรียกว่าความทุกข์ใจมาอาจารย์ ยกตัวอย่างของมันเราหนังมาในรถแท็กซี่ แน่นอนในรถแท็กซี่นี่การสูบบุหรี่มิเหมาะสม เพราะจะมีสุภาพสตรีมีคนชราหรือมีผู้ไม่สูบบุหรี่หนังอยู่ด้วย ทีมันกลับแคบกับพอเราสูบบุหรี่ขึ้นมาควันบุหรี่ขี้เท้าหรือไฟของเราอาจจะไปทุกผู้อื่นแต่เราไม่สนใจ เราสู้ไปได้แรงออกเราไว้ทุกข์ใจเราใครคนอื่นที่ปัดปลื้อขี้เท้าข้าวตาเด็กเราไม่เกี่ยว นั่นคือความทุกข์ใจไหมอาจารย์ เออเออนายทองเข้าใจนี่ลูกพอพอล่วงจดไปมั่งก็ได้แต่แต่ผมพูดนี่อ่ะไม่ตองไงลูกก็ ยับยับรอยแล้วยับรอยแล้ว นั่นว่ารถที่ปีจูงสิบล้อได้แล้วไอ้ตรงนั้น โอ้ยโอ้ยยับยังไงว่าพอล่วงแล้ว อ่ะเอาเลยลูกมันพูดทุกเราก็ยอมรับว่าทุก แล้วปัญหามันเกิดปลื้อลูก อาจารย์ครับความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกครับ แต่จริงมันอย่างอาจารย์ว่าแล้วข้องทุกอย่างนี่เหมือนมันขาดความสมดุล ปัญหามันเกิดครับ ปัญหามันเกิด เมื่อเราหาบข้องเนี่ยยัน หาบข้องนี่เราต้องจัดน้ำหนักตั้งซ่องข้างให้มันเท่ากันแล้วหาบเข้ากลางไม่ขาดเดินสบาย แต่ถ้าข้างหนึ่งหนักร้อยโลอีกข้างหนึ่งหนักสิบโล พอเราเราขนาดมันควิดแต่ยันข้างร้อยโลมันต้องพาสิบโลจีกว่าเออเออลูกถูกครับ แค่นี้อาจารย์กับผมก็อนุญาตเล่าไปถึงประวัติผมนิดหนึ่ง ว่ามีตำแหน่งอะไรตอนนี้ผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ของตำบลบ้านเชียงรากโอ้นายทองไอ้ลูกนะครับ คดีผู้ทรงคุณวุฒิมีทั้งหมดเจ็ดคนนะอาจารย์ คดีในจำนวนเจ็ดคนนี้จากพี่น้องประชาชนเขาเป็นผู้เลือกตั้งครับ แต่ห้าบุคคลที่จะเลี้ยวจะลาดในตำบลบ้านเชียงรากเราให้ครบเจ็ดคนไม่มีอาจารย์ได้แค่หกคนโอ้ไม่ครบจำนวนครับ ก็จะเป็นต้องห้าคนโบใส่เข้าไปคน คือคือเอาจำนวนเลยอาจารย์เอาจำนวนมันเอาเปล่าลีบใส่เจ็ดลูกกันแต่แกงได้หกลูกนี่ไอ้น้อยนู่เอาแต่พอดเนี่ยอาจารย์ เอาคนโบใส่เข้าไปคนหนึ่งเพื่อจะได้รับ การแต่งตั้งจากจากหน่วยงานราชการปฏิบัติภาระหน้าที่โอ้ คนโบวันค่อยอย่าลูกที่เข้าไปรวมหน้าที่กันนั้น อาจารย์กับผมก็อนุญาตอย่าออกชื่อออกนามดีกว่าครับเพราะว่ามันนี่เป็นการยกตนข่มฐานครับแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์คงเล่ออกเลยครับนะ อาจารย์ลองสังเกตนะครับว่าธรรมชาตินี่มันทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกัน อาจารย์สังเกตเลยปลานี่กับปลาจะลาดกับปลาโบไม่เหมือนกันโอ้ เอออาจารย์ได้ความรู้ไหมแล้วปลาจะลาดแบบไหนลูกปลากัดปะลูก ปลากัดนั่นคือปลาจะลาดครับ เวลาพึ่งเครื่องอาจารย์เอออยู่มันโดรางามปลำปลำเจ้าข้องงานนอนหนาไม่กิน แค่นี้ปลาโบโบปลาเลยอย่างปลาเลยอันโบ อีว่าปลาก็ไม่ใช่ปลาไม้เกล็ดอีว่างูก็ไม่ใช่ปลาไม้เกี้ยว อาจารย์เลยแต่กับ จัดได้ก็ไม่กลมเกลี้ยงกลมเหลือกว้างอยู่แต่ในโคลน พูดกันทันทีก็กินปูหนาวเหลือกว้างลบไม่ใช่อ่านไว้น้ำมันอายปลาอื่นโอ้นั่นนะลูกครับคนก็เหมือนกัน คนที่จะลาดนั่นธรรมชาตินายพร้อมส่งป้อมด้วยกันเลยดอกดำมันมอต้องเอาไปนานกับคนตะพ่อโบเลยหัวแววโยมปลาไหลมึงไงตรงว่ากูโบเนี่ยต้อง ไม่ต้องปลาไหลปลากัดอยู่แล้ว บักทองเอ้ยคนเงาใครที่โง่ใครที่ฉลาดนั่นคนอื่นมันรู้เองมันแหละเดือดร้อนกันเลยเดือดร้อนกันเลย ค่อยอยู่กับหลวงพ่อมาในวัดเชียงรากเศร้าปีแล้ว เฮ้ยได้วะ ก็อยู่กับหลวงพ่อมาเศร้าปีแล้ว เศร้าปีเปลือ ยี่สิบปีแล้ว ตั้งอีสานยี่สิบมันก็เหยียกเศร้าใช่ไหมน้องเมียแม่นแล้วแม่ผัวเฮ้ แต่อยู่มายี่สิบปีแล้วบัดเลือกค่อยสังเกตเห็นว่าในวัดหลวงพ่อที่บักทอง โพนเวลาจะดังนะมันต้องตีก่อน แต่อยู่ๆแล้วดังขึ้นเองนั่นมันอุบาทกูได้แรงออก ไอ้โพนดังเองเออเออเอาตาเอาตาลูกเออคนดีไม่ต้องท่าม คนงามไม่ต้องเหลา กินเหล้าบ่ต้องซื้อมือไว้หยิบก่อนอะไรเรื่องนะ แล้วถึงเรื่องปัญหามันเกิดเปลือลูกอาจารย์กับ เตรียมนวดมันพันมือก็มาเลยน้องให้มันรู้ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป คือปันนีครับอาจารย์พ่อรับการแต่งตั้งจากหน่วยงานราชการแล้ว ผมกับแก้วนี่ครับ อยู่ต่างฝ่ายการผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมเออดีลูกดีครับ นี่ตอนนี้มันเงี้ยไหม ตัวตุกภาคตัวตุกจังหวัด เขามีการพัฒนา นู่ต่างภาคเหนือต่าง อีสานนู่ต่างเหนือนู่ก็มีการแต่งจุดประจำภาค ก็มีการอู้คำเมืองต่างเนือง ต่างอีสานนู่ก็มีการซ่อนในวัฒนธรรมพื้นบ้านกันมา คณีต่างบ้านเราเนี่ยยัน เพราะว่าเราควรพัฒนาให้เด็กๆของเราได้รู้เราอย่าเอาวัฒนธรรมที่อื่นเรารู้ไว้ได้ไม่ใช่เราไม่ให้เรียนให้เรียนทุกอย่างแต่เด็กได้เปรียบเทียบว่าอ๋อนี่คือเรา เราคือนกกรงหัวจุกเราต้องลองแควกกีเหลียวคิกฮะถ้านกกรงหัวจุกไปรองครูครูครูมันนกจงหัวเขาแล้วนกกรงหัวเขาเออเชื่อกูนะ ใช่ไหม เออแล้วคราวนี้ลูกอาจารย์กับ เมื่อเราอยู่ต่างฝ่ายวัฒนธรรมแก้วก็เข้ามารวม ข้านี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้อาจารย์ปนามันเกิดโอ้ปนาเปลือลูกเราแยกเด็ก เด็กที่เก่งในด้านกีฬาก็ฝึกเรื่องด้านกีฬาอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติขึ้นมา เด็กเก่งในด้านศิลปะเราฝึกในด้านศิลปะแยกเด็กออกไปเลย เด็กเก่งในเรื่องการพูดเรื่องการร้องเรื่องการขับรำทำเพลงนุ่มมึงเงี้ยมานุ่มก็มีการประกวดการร้องเพลงกันฮะฮะใช่ไหม แค่นี้เราจัดให้เด็กมีการประกวดการร้องเพลงนู้ถ้วยยังไม่ได้หมอบ เปลือลูกเพราะกรรมการโบติดก็ไปคน ตัดสินไม่ถูก ชาติหน้าขอให้เข้าใจมาลูกและไม่ตั้งกฎกติกาตั้งแล้วฉันตั้งแล้วกฎกติกาตั้งแล้วว่าหนึ่งพยัญชนะต้องออกหมายชัด กอคือกอข้อคือกอดอคือดอรอคือรอให้มันชัดพยัญชนะของเราเออมึงเห็นไหม เข้าใจไหมใหญ่ อ่าเออพูดไปจากกูควังอยู่นี่ฮะ มึงเห็นไหมเด็กที่จะเลี้ยวจะลาดกันบทเพลงมันมีตั้งเพลงที่ให้สาระมันมีตั้งเพลงที่ให้แต่ความบันเทิงไม่มีสาระเออ มึงแหละมึงสังเกต เด็กที่จะลากว่าไอ้หนู ปักใต้มีอยู่กี่จังหวัด เด็กไม่จำเป็นต้องไปเปิดภูมิศาสตร์ไม่ต้องไปแล่แป้นถีกับมันจะลาดมันเหลือกเพลงที่ให้ความรู้ เพลงไรมันลองใต้ฮะ ลองตายเปลืออ้อ โอ้จุมพรขอพรที่แสนดูดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระธรรมเกลิกไกล กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจพี่ไม้ ปองโอ้พังงาพัตุรางให้พี่งงงันภูเก็ตกอดสวรรค์วิลาวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจะเหมือนน้ำตาของพี่ตกน้องอ่อนแล้ว ปลื้อ อาจารย์เป็นลมครับ อาจารย์เป็นลมครับ เป็นลมเลยมันพลัก บ่ได้ผลักหลวงพ่อ ให้จังหวะบักทองมัน มันเลยม่วนหลายไปหน่อยไปด่วนหลวงพ่อนิดอ่ะไม่นิดเดี๋ยวเลย เนี่ยเนี่ยอ่ะไม่เรื่องไม่เล่าเลย เนี่ยเงี้ยไหมนี่คือวัฒนธรรมทางชาติ วัฒนธรรมทางชาติเลยโอ้การรำของเมืองเราเขาซ่อนมึงไปเล่ดูราจะล่องน้อยรำมัน ครูก็กำหนดเลยเหมือนการเล่นบอลก็เล่นอยู่ในเขตสนามก็ไม่เล่นออกนอก ออกนอกนอกวีต้องปรีดควาวทันทีต้องเอามาเล่นไหม การไรรำก็เหมือนกัน พันเพื่อเอ้า ครูเอ้ยครูสอน เดเดแม่นาครูสอนสอนในกระรำเมื่อมาเตรียมบา เตรียมบานะจุกรุดนั่น แล้วคอยปลดปลงนี้ปลดปลงลงมาจากบาลงเอ็น เอ้คอยปลดปลงปลดปลงลงมาตอนในข้ารำน้องเออมารำเตรียมพอกเออตำชุดเตรียมพอกชุ่งชุดเตรียมบา ระว่างบากับพกรำแต่มึงรำเต่าด้อยกัน ที่ตำกีตากีตากโยระว่างบากับพกแต่นี่ยกขึ้นเนื้อหัวนี่มันไม่ใช่ของเราโอ้ยทางอีสานรำต่ำกว่านั้นบางท้องป่ะ ตำเรือคู่เอ่ยคู่สอนสอนในขล่ำเทียมบา แล้วค่อยปลดลงลงมา ให้รำเทียมพอกต่ำลงไปอีกถึงน้อยให้รำถึงปลายไข่ตอกอ่ะแล้ว อ๋อนี่มันเป็นวัฒนธรรมครับนี่คือวัฒนธรรม นั่นเดี๋ยวใจเย็นไหมเดี๋ยวเรียกตะบันนี้ตะบันนี้นั่นมันไม่ใช่วัฒนธรรมของเรามันเข้ามาแล้ว ทีนี้สิ่งนี้มันได้ประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าถ้ามองแล้วมึงคิดแล ลูกหลานเรานี่ที่เขาเข้าใจยัน มึงสังเกตแลเพื่อเอ้า ไอ้ปันนี้กูล้านบ่าวคนหนึ่งเสียนะ เพื่อเอ้า แรงงานลอยกระทง แรงงานลอยกระทงกันนี้มันมีไอ้วงไอ้ตีก็นุกกันเลยไอ้นั่นออกกำลังกายก็ได้แต่ว่ามันมาเกินจุดเส้นเสีย ไปเลย เทน้อยอ่ะลอยกระทง เอ้น้อยกันตัง แต่เลยไอ้ปนี้เลยปนี้โอ้วันเชียนตายในวอลังคลาแสนาโลเวียนตานี่เดลากิตามอนโยปนี้ กูพาไปเก็บยางกันนี่มันยกตุงยางกันเนื้อหัวแซนมันเสียรถหัวพน แล้วตึงตกลงมันปั่นเพื่อลูกนายทองอาจารย์กับ คันนี้เราให้มีการเด็กประกวดร้องเพลง ก็พอบอกกันเสร็จแล้วกัน ผมกับแก้วเป็นกรรมการให้คะแนน ไอ้เพลงที่ผมให้สิบคะแนนแก้วให้สามครับอ่านี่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 ดีคือคะแนนมันออกมาไอ้เพลงที่ผมให้สามคะแนนแก้วให้สิบ คะแนนตัวแจกไม่ได้ครับโอ้พอมาขอให้เข้าใจไม่รู้ก็เรื่องนี้ผมมี เอาเป็นเป็นเนื้อหาสาระอาจารย์ฟังเอาเนื้อหาครับไม่ต้องเอาอย่างอื่นเพราะอาจารย์เป็นนักบวชผมเข้าใจ นั่นแหละลูกครับ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ มันขึ้นไปร้องเพลงประกวดชื่อเพลงว่าสวรรค์ชาวนาสวรรค์ชาวนาครับคนเราจะเป็นไรเป็นไรแต่ต้องอาศัยพี่น้องชาวไร่ชาวนาเพราะเข้ามาแต่ตรงนั้นเออเออ คันนี้มึงควังมึงควังไงควังยังยุติธรรมควังยังมีสติปัญญา บทเพลงสวรรค์ชาวนาครับพ่อไม้สิบแก่ไม้ซ้ำอ๋อ อาจารย์ควังรักทรครับขอดนตรีหน่อยน้องสวรรค์ชาวนา เพลงนี้ขอมอบให้กระดูกสันหลังของชาติ พี่น้องชาวไร่ชาวนา ผู้ให้ ชีวิตเลือดเนื้อแก่พี่น้องมวลชนทั้งหลาย ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ ตื่นเถิดคนดี อย่ามัวนิทรา พี่แบกกันไทย ไล่ควายไปสู่ท้องนา น้องจงหุงข้าวคอยตา กลับมาแล้วจะได้กิน มันซึ้งในหัวใจอย่างพ่อไม้สิบคะแนนแกไว้ซ้ำ คดีเพลงที่แกก็ให้สิบคะแนนนั่นกับผมจำเนื้อไม่ได้แต่จำสาระก็ได้ มีผู้ชายคนหนึ่ง ไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งนึกว่าเป็นผู้หญิงครับแล้วก็เดี๋ยวเดินตามตามตาม